สวัสดีครับมาต่อที่ EP ที่2นะครับสำหรับคลิปของการใช้งานเมื่อกี้ก็เป็นคลิปของการแนะนำตัวของสินค้าไปนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้างทางโรงงานแถมอะไรมาบ้างนะครับนะแล้วก็ปุ่ม กดต่างๆโอเคเดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับโอเคเดี๋ยวผมมันมีแบตแถมมาให้นะครับแบตตัวนี้นะแบตตัวนี้นะก็แบตค่อนข้างใหญ่ครับบอกได้ว่าเบ้อเร่อเลย <laughs> ใหญ่กว่า Gen 1ผมอีกใหญ่มากก็คงจะอึดอยู่ครับนะเพราะผมใช้มาอย่างที่บอกก็หลายวันอยู่นะครับโอเคนะครับเวลาได้ไมค์บลูทูธไปแล้วนะครับถ้าเป็นการถ้า ผมไม่ได้ทดสอบผมก็ต้องถอดแบตให้น้องครับผมจะไม่แช่ใส่กล่องนะครับโอเคตัวนี้ก็คือเราจะขันเหมือนไขควงก็คือถ้าขันตรงนี้ก็คือขันเข้านะคลายตรงนี้ก็คือคลายออกมันจะมีบอกว่าปิดเปิดอะไรพวกนี้ครับนะเดี๋ยวผมจะใช้ไขควงขันออกกันนะครับนะขันออกมานะ โรงงานไม่ได้ขันมาเยอะนะก็ระวังด้วยนะครับตรงนี้ครับระวังเกลียวพังนะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าล็อกไม่ตรงก็ขันอย่างเดียวนะระวังตรงนี้ด้วยนะครับนะเมื่อขันคลายได้แล้วเอามือหมุนก็ได้ครับเพื่อการ safe นะเดี๋ยวมันจะพังนะครับนะหมุนก็ได้นะครับเรามือสัมผัสได้มันจำเป็นจะต้องใช้ไขควงขันเอาเป็นเอาตายนะครับนะโอเคถ้าเปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมช่องใส่แบตนะครับตรงนี้มีช่องใส่ขั้วอยู่นะครับนะก็ดูให้ตรงกับตรงขั้วของเราที่เท้าแถมมาบางคนไม่รู้ใส่อย่างนี้เลยนะครับยังไงก็ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับนะเนี่ยใส่ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับยังไงก็ไม่เข้านะถามว่าทำไมไม่เข้าก็มันมีล็อกของมันอยู่นะครับถ้าท่านใส่บิดอย่างเงี้ยไม่ตรงขั้วก็คือไม่เข้าเหมือนกันนะครับนะโอเคแล้วก็ทำให้มันตรงขั้วซะนะดูขั้วตรงนี้นะครับนะเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นเกลียวอยู่นะครับนะสังเกตนะบางคนต้องบอกก่อนนะบางคนก็โอ้โหอัดอย่างเดียวเลยนะมันจะเป็นรูน็อตอยู่ตรงนี้นะครับนะเห็นไหมครับเห็นไหมมันจะมีเกลียวอยู่ตรงนี้แล้วก็มีน็อตอยู่นะครับนะไม่ได้ขันอย่างเดียวน็อตขาดเสียของเห็นนะครับใจเย็นๆนะครับเวลาขันอะไรก็ดูซิมันเข้าลงเข้าล็อกไหมนะครับมันเนี่ยผมจะบอกกันเลยเวลาใส่เลยครับเห็นไหมมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีล็อกของมันอยู่ดิมีคลิปของมันตรงนี้ก็ระวังหักนะครับระวังหักนะ ระวังหักถ้าหักขึ้นมาเนี่ยก็ต้องซื้อของใหม่นะครับนี่ต้องใส่อย่างนี้นะครับนะใส่ให้แน่นก่อนนะครับกดลงไปนะครับเมื่อใส่ตรงนี้กดลงไปปุ๊บเดี๋ยวน็อตตรงนี้มันจะตรงเองถ้าคุณใส่ไม่ตรงตรงนี้ไม่เข้าล็อกปุ๊บเนี่ยน็อตมันจะเอียงจะรู้เลยว่าขันมันจะปีนเกลียวเนี่ยแต่ผมจะมือขันก่อนขันให้มันเข้าเกลียวกันประมาณนี้นะครับนะโอเคเนี่ยผมก็มือขันนะครับธรรมดานะครับเพราะบางทีมันจำเป็นต้องขันเยอะถ้าใครมีเล็บก็เล็บขันก็ได้นะผมมีเล็บผมก็เล็บขันนะครับนะก็ได้นะครับเพราะไม่จำเป็นเราต้องใช้ไขควงที่มันมีความรุนแรงที่มันหักอะไรขนาดนั้นนะครับนะขายออกกันนะครับโอเคนะครับนี่เปิดแล้วนะครับโอเคเก็บฝาก่อนนะวางฝาไปก่อนนะครับ วางฝาไว้ก่อนนะครับ โอเคได้แบตมาแล้วนะครับมีนี่เป็นขั้วนะครับนี่เป็นขั้วแบตนะครับนะสังเกตดูนะครับดูดีๆนะเวลาใส่แบตก็พยายามใส่มันแน่นนะครับแบบนี้นะ นี่ มันจะเข้าล็อกออกมาพอดีนะครับนะพยายามจริงๆก็คือเห็นไหมมันจะมีเหลี่ยมของมันอยู่นะครับเนี่ยเหลี่ยมเนี่ยง่ายๆมีเหลี่ยมก็จะเข้านะครับถ้ามันทันอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยมันก็ไม่เข้าเหลี่ยมนะไม่เข้านะไม่เข้านะมันก็ดันไม่สุดนะครับก็เลยเข้าล็อกไปได้นะครับถ้าเรากลับฝั่งนะครับอันนี้ปุ๊บนี่ดันไปนิดนึงนะต้องบอกก่อนบางคนเวลาเอาของไปรุนแรงมากผมไม่อยากผมไม่เป็นคนที่ใช้ของนิ่มนวลมากและใช้ทนมากเพราะผมมองว่าของกับเราอ่ะเราต้องรักษามันเหมือนกับ เหมือนแฟนคนหนึ่งอ่ะเราต้องทนุถนอมมันต้อง พูดมามันต้องทนุถนอมเขาว่าให้อยู่กับเราได้นานที่สุดอ่ะผมต้องบอกงี้นะเราได้ผู้หญิงมาคนหนึ่งแต่เป็นแฟนคนหนึ่งเนี่ยเราก็ทนุถนอมเขาก็เหมือนกับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เราที่เรารักเราเนี่ยเรารับระบบ Zello เรามาใช้เมื่อที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องทนุถนอมมันนะครับเนี่ยนะครับในเวลาเข้าล็อกนะเนี่ยผมใส่อย่างนี้นะปุ๊บผมจะวางปุ๊บผมดันเข้าไปหน่อยนะครับผมดันบางคนบอกเฮ้ยไม่ต้องสอนเยอะหรอกผมรู้อยู่แล้วโอเคผมเข้าใจครับบางคนไม่รู้จริงนะไม่รู้ก็มีนะครับนะก็อย่าว่าผมนะผมก็ต้องอธิบายก่อนนะครับนะผมเนี่ยผมวางเสร็จปุ๊บนะผมวางอย่างนี้ปุ๊บ นี่ครับผมวางนี่นะผมจะดันเข้าไปเบาๆนะครับนะผมดันไปหน่อยนึงมันจะเข้านิดนึงครับเพื่อให้เขี้ยวตรงนี้มันผุบเข้าไปผุบตรงนี้มันผุบเข้าไปนะครับดันเข้าไปนะครับแล้วก็กดลงไปนี่เข้าล็อกแล้วนะครับแค่นี้ครับนะนี่ได้แบตแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมใส่ฝาก่อน นะพยายามตรงนี้ให้มันตรงนะครับนี่ดันเข้าไปปุ๊บนี่เห็นไหม ปึ้มนะครับนี่เข้าแล้วนะครับเนี่ยเข้าล็อกแล้วนะครับนะเข้าล็อกแล้วเช็คดีๆนะก่อนจะขันจะขันดูดีๆนะครับนะว่ามันเข้าล็อกไหมเกียร์มันตรงหรือเปล่านี่เกียร์ไม่ตรงเลยครับเนี่ยนะโอเคตรงแล้วนะครับนะ โอเคตรงแล้วเดี๋ยวผมเอาไขควงขันนะครับหรือเหรียญก็ได้นะใครมีเหรียญบาทก็ได้นะ นี่เหรียญก็ได้นะเดี๋ยวมันจะถึงเวลามันจะเนี่ยก็พยายามดูให้มันปีนเกลียวนะขันดีๆนะครับ นะโอเคต้องรักษามันดีๆนะครับ นะพยายามปีนเกลียวนะ นะก็ต้องพยายามทำของน้องให้เขาอย่างแน่นอนครับเนี่ยถ้าไม่เข้าเดี๋ยวก็ต้องแกะมาก่อนนะครับ ว่ามันทำไมไม่เข้านะครับนะผมไม่อยากจะใช้ความรุนแรงกับสิ่งของนะครับนะถ้าเราอยู่เราใช้มันก็ต้องทำให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับเห็นไหมมันจะปีนอยู่นะครับนะขันก่อน ขันให้มันเข้าให้มันตรงก่อนนะครับนะ โอเคเอาแค่ตึงมือพอนะไม่ได้ขันเป็นเอาเป็นเอาตายถ้าเกลียวตรงนี้เบิร์นมาเยินแล้วก็พังนะครับเอาไปไม่ต้องเอาไปเอาตายขนาดนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะผมใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องนะอาจจะมีทางโรงงานก็จะมีแบตเข้ามานิดหน่อยเพื่อจะให้ท่านไปใช้ได้ต่อนิดนึงนะครับแต่ท่านก็ถึงเวลาท่านรับไปก็ต้องไปชาร์จเองนะเปิดเครื่องครับ เห็นไหมครับตึงตึงตึงแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อกับตัว Gen 2ดูนะครับ ผมเปิดก่อนนะครับสักครู่เดี๋ยวผมต้องปิดตัว ไมค์บลูทูธตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันจะชนกัน ปิดก่อนนะครับนะ ปิดเครื่องก่อนนะครับ สักครู่นะครับผมปิด Zello วันนี้มันมีเช็คสัญญาณบอก16อยู่นะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับโอเคปิดบลูทูธตัวนี้ที่มันเชื่อมต่ออยู่มันจะได้ไม่งงครับมันมีหลายเครื่องนะโอเค จะได้ไปชนกันนะครับสักครู่นะสักครู่ โอเคเดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อนนะ อันนี้คือเสียงปิดนะ นี่คือตึ้งตึงตึงก็คือปิดมันจะมีไฟตรงนี้นะโอเคผมจะเปิดนะ โอเคตึงตึงตึงนะครับโอเคผมจะเชื่อมต่อกับ Gen 2นะจริงๆ Gen 2ในการเป็นการเชื่อมต่อที่ยากที่สุดนะ <laughs> ตั้งแต่ผมทำมานะครับยากยากกว่าโทรศัพท์นะแต่ยากนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดบลูทูธก่อนให้มันค้นหาก่อนเจอแล้ว นะครับเจอนะครับเขียนว่า B01 มองจะมองไม่เห็นจอนะครับนะ B01 เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้มันเชื่อมต่อกันนะครับ กำลังค้นหาอุปกรณ์นะครับกำลังจับคู่นะ นี่ถ้ามันจับคู่ได้ปุ๊บมันจะตืดเลยนะครับเพราะเครื่อง Gen 2เนี่ยมันเคยทำการเชื่อมต่อไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะผมก็ไปลบมันออกเพื่อจะให้มาทดสอบแล้วทดลองดูกับเครื่องนี้โอเคเดี๋ยวผมจะเปิด โอเคนะครับนี่ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อแล้วนะ ครับ เปิด Zello ก่อนนะครับสักครู่นะ เปิด Zello ของผมก่อนนะครับ จะทดสอบให้ท่านดูนะครับนี่ เปิดก่อนนะครับ สักครู่ครับ โอเคมาแล้วนะครับ ผมเปิดห้องกู้ภัยก่อนแล้วกันจะได้ยินเสียงกันนะครับ โอเคนะห้องกู้ภัยนะ จะได้ยินเสียงว่ามันออกไมค์ดังขนาดไหน นี่
สามเจ็ดคอน77ว่าให้เพิ่มอีกลูกด้วย ก็ดีวิพาที่หมาย ให้เพิ่มอีกลูกด้วย
ผมเบานะ นี่ครับ สักครู่นะครับ นี่ครับเวลามันโชว์หน้าจอนะตรงนี้ต้องมันเป็นรูปลำโพงอยู่ให้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้เป็นบลูทูธนะ โอเคนี่เปลี่ยนเป็นบลูทูธครับนี่ ตึมครับมันจะขึ้นบลูทูธนะเพราะบางทีเครื่องมันอาจจะถูกลบนะครับถูกลบแล้วคำว่าบลูทูธหายนะเวลาไปเชื่อมต่อนะครับตรงนี้นะถ้าเป็นก็คือมันเชื่อ
ชัยเวช ของภู23วิชัยเวชเป็น
มต่อในระบบเสร็จแล้วนะครับแต่บางทีมันไม่เชื่อมต่อไปรูปลำโพงนะครับนะมันเชื่อมต่อแล้วระบบได้แล้วปุ๊บต้องบอกก่อนว่าเวลามันเชื่อมต่อเนี่ยเดี๋ยวผมแบ็คไปก่อนคือเวลาเชื่อมต่อปุ๊บ ท่านเปิดบลูทูธใช่ไหมครับเปิดบลูทูธเนาะแล้วท่านเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ปุ๊บแล้วเวลาเปิดบลูทูธตัวนี้มาปุ๊บมันค้นหาว่าเป็น B01 ปุ๊บท่านกดเปิดไปปุ๊บมันขึ้นเชื่อมต่อว่าเชื่อมต่อ ไม่มีเสียงมีเดียนะครับแล้วก็ขึ้นว่าเชื่อมต่อนะครับก็คือผ่านแล้วนะครับแล้วท่านมาดู Zello ถ้าท่านใช้อยู่แล้วในระบบ Zello ปุ๊บเนี่ยท่านเคยเชื่อมต่อแล้วนะครับเวลามันเชื่อมต่อไปแล้วครับตรงนี้มันจะโชว์คำว่าบลูทูธนะครับแต่ถ้ายังไม่เชื่อมต่อเนี่ยมันจะโชว์คำว่ารูปลำโพงมานะครับให้ท่านคลิกตรงรูปลำโพงนะครับแล้วก็มาปรับตรงนี้เป็นบลูทูธนะครับมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ว่าบลูทูธนะครับนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วตอนนี้ผมเบาเสียงไว้อยู่นะนี่ก็คือนะอันนี้ผมเร่งเสียงตรงนี้นะครับ เร่งเสียงนี้เวลาผมใช้ผมจะใช้ไม่เยอะนะผมจะเปิดแค่นี้นะครับเนี่ยประมาณสัก2ขีดกับสุดนะครับไม่สุดมากนะนี่ประมาณนี้นะครับเหลือไว้หน่อยนะครับเหลือไว้หน่อยหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงนะครับเพราะนี่เป็นห้องกู้ภัยนะเปิดให้ดูว่าฟังเสียงมันดังขนาดไหนนะครับนะ
1111213และกำลังเลิกสื่อที่หมายกรณีสวนส้มบางด้วนบัตร75และปปลสมุทรปราการที่2ที่ 9
แค่นี้ก็ดังแล้วครับเนี่ย แค่นี้ก็เขาจะด่ากันทั้งบ้านแล้วครับนี่นะโอเคเดี๋ยวเบาเสียงครับ เบาเสียงนะ
315194นคร
อันนี้คือปิดนะปิดนะปิดนะปิดเสียงนะโอเคตอนนี้กู้ภัยพูดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงมาทีละคลิกนะครับทีละปุ่มนะ กู้ภัยเนี่ยมาแล้วครับ นี่คือปุ่มแรกนะเสียงแรกยังได้ยินเลยนะครับขนาดไกลมือนะ2ขีดครับ2ขีดนะ2ขีดครับรอดูนะครับ
แต่ผบ271
นี่ก็ได้ยินแล้วนะ2ขีดนะครับ
177
3ขีดครับ
4พลควัน19 29
4 ขีดแค่นี้ผมใช้ประมาณ 3-4 ขีดเนี่ย แค่นี้ก็ได้ยินแล้วถ้าท่านบอกว่าไม่สะใจเอา5ขีดครับ
ป่วยสุดสาทร
โอ้5ขีดนี่ไปข้างนอกนี่เขาก็จะด่าท่านแล้วเขารำคาญนะครับ
ถึงที่หมายกรณีผู้ป่วย
ผมนั่งอยู่ในห้องผมได้ยินผมยังรำคาญเลยบางทีมันดังเกินนะครับผมก็ลดมาเพื่อลด save แบตนะครับนี่ผมเชื่อมต่อให้ดูแล้วนะครับนะของ Gen 1นะครับในนี่ครับไมค์ของน้องเขานะครับไมค์บลูทูธนะเสียงดังฟังชัดกระทัดรัดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปกดคีย์ในห้อง Zello บ้างนะครับหอยโคบ้างดูซิว่าเสียงมันเป็นยังไง ความคมชัดมันเป็นยังไงนะครับผมปิดก่อนนะครับโอเคผมเปิดมานะ ผมอาจจะทำคลิปไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะแต่เป็นการเชื่อมต่อมันเชื่อมต่อได้นะครับนะโอเคนะครับ ผมไปทดสอบห้อง Echo ดูนะครับ ว่าเสียงไมค์บลูทูธเป็นยังไงนะครับนี่ปึ้ม ผมไปหานี่ครับห้อง Echo นะครับนะผมกดนะครับนี่นะครับนี่ตรงนี้เป็นตั้งเป็นค่าไมค์บลูทูธแล้วนะเป็นบลูทูธแล้วนะครับนะโอเคผมจะกดคีย์ตรงนี้ดูนะครับดูนะ ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ
เห็นไหมครับนี่ขนาดผมไกลปากนะเพราะกล้องโทรศัพท์ผมเนี่ยผมอัดอยู่ตรงนี้ไงอัดแล้วผมยืดแขนออกมาเพื่อจะให้ท่านเห็นว่ารูปมันโชว์ยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็กดคีย์ตรงนี้แล้วผมก็พูดตะโกนไม่เชิงตะโกนก็พูดธรรมดานะครับคิดดูดีว่าเสียงสะท้อนกลับมาเนี่ยคิดดูดีว่า ไมค์ของตัวเด่นไมค์อยู่นี้นะครับ มันมีไมค์อยู่นี้นะ คิดดูว่าไมค์ของ Elingo ตัว B01 มันดูดดีขนาดตัวนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ ในลำโพงมันอยู่นี้ลำโพงอยู่นี้นะครับ อันนี้เป็นไมค์คิดดูว่าไมค์มันดูดดีขนาดไหนอะลองท่านลองคิดดูดีว่า ระยะทางยืดแขนเต็มสุดแล้วผมถือมาให้ท่านเนี่ย เพื่อจะอัดวิดีโอให้ท่านน่ะ ผมจะพูดอีกรอบนะท่านได้รู้ว่าผมโม้หรือเปล่าผมกด แล้วผมก็เร่ง volume ไปแค่เลข4นะเลข4นะไม่ได้เยอะมากนะครับ4กิกอะครับ1 2 3 4ปุ่มอะเลื่อนขึ้นมา4ครั้งนะครับนะเดี๋ยวผมกดนะ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ
ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
นี่ครับโอ้โหถือว่าสุดยอดนะผมถึงบอกว่าผมประทับใจตัวของไมค์ Elingo ที่เป็น B01 มากผมใช้มาปีหนึ่งผมบอกเลยว่าผมประทับใจเขานะครับแล้วก็อึดทนนะครับแล้วก็คุณภาพสินค้าเขาค่อนข้างดีนะครับน้องที่ติดต่อรับมาก็นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการตั้ง Zello นะครับโอเคแป๊บนึงนะครับผมกดตรงนี้ก่อนนะครับนะไปที่ตัวเลือกครับ นะกดจุด3จุดไปตัวเลือกนะครับ นี่ครับนี่นะครับแล้วก็ไปที่ ปุ่มกดเพื่อพูดก่อนนะเราต้องตั้งจริงๆก็คือถ้าท่านไม่เคยตั้งรับไมค์เลยบลูทูธเลยต้องตั้งก่อนนะไปปุ่มกดเพื่อพูดนะครับปุ่มกดเพื่อพูดนะครับนี่มันจะมีว่านะครับ เห็นไหมมันจะโชว์ว่า B01 ตรงนี้อยู่นะครับนะแล้วก็ B01 ตรงนี้มันมี2อันนะครับโอเคนะครับเวลาท่านได้ปุ๊บท่านไปเครื่องหมายบวกนะครับถ้าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะเชื่อมต่อไปเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็กดคีย์1ครั้งตึ้มนะครับกดคีย์1ครั้งนะครับแค่นี้มันก็จะเชื่อมต่อครับมันจะขึ้นโชว์ว่าอันนี้ผมทำไปแล้วมันก็เลยมี B01 2อันนะครับตั้งค่าได้นะครับนะนี่ดูนะ นี่ครับเนี่ยเป็นการ ไมค์ของ B01 จะเป็นการตั้งค่าแบบ กดค้างแบบคีย์นะครับเป็นกดแบบถ้าปกติผมจะพูดว่าถ้ากด1ครั้ง แล้วปล่อย เป็นสลับไปมาแบบ Zello ที่เราใช้ไมค์ที่กดหน้าจอแบบตึ้มปุ๊บแล้วเราปล่อยแล้วเราพูดจบปุ๊บปล่อยไม่ได้นะไมค์ Elingo ตัวนี้นะครับรุ่นนี้ก็คือกดงี้ทำการกดค้างปุ๊บนะกดค้างไปเลยนะท่านพูดเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยหลักการเดียวกับวิทยุสื่อสารเลยครับนะเป็นหลักการเดียวกันนะมันจะตั้งค่าไม่ได้นะมันจะต้องกดคีย์ค้างอย่างเดียวนะครับนะกดคีย์ค้างไว้แล้วก็พูดนะครับเป็นการตั้งค่าง่ายๆนะครับเข้าไปเชื่อมต่อในระบบ Zello ก่อนนะคือกดไปที่จุด3จุดนะครับแล้วก็ไปปุ่มกดเพื่อพูดนะจุด3จุดนะเดี๋ยวผมดูนี้นะให้ดูอีกทีทวนอีกทีนะครับจุด3จุดนะครับเห็นไหมจุด3จุดนะครับไปที่ตัวเลือก ตัวเลือกนะครับโอเคนะครับไปที่ปุ่มกดเพื่อพูดอันนี้ผม Zello เป็นรุ่นเก่านะครับแล้วท่านดูปุ๊บถ้าท่านไม่มีคำว่า B01 โชว์ปุ๊บนะยังไม่มีนะท่านเชื่อมต่อจริงจะไม่มีนะโอเคท่านบวกก่อน ตึม นะครับแล้วท่านก็ไปกดคีย์ที่ตัวไมค์หนึ่งครั้งตึ้งนะครับมันจะขึ้นโชว์ว่า B01 เป็นรูปของตัวของรูปเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนข้อความเนี่ยครับเนี่ยโชว์เป็นข้อความเนี่ยครับนะแล้วถึงแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับนะถ้าใช้ไม่ได้ท่านก็ต้องไปกดเชื่อมต่อบลูทูธอีกทีหนึ่งเพราะบางทีเรายังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธบางทีเราต้องเพิ่มต่อบลูทูธก่อนแล้วเราก็มาตั้งค่าใหม่นะครับเชื่อมต่อบลูทูธให้ได้ก่อนให้มันเชื่อมต่อให้มันโชว์รูปบลูทูธแบบนี้นะครับแล้วท่านไปตั้งค่าใหม่ให้มันได้นะครับโอเคผมทดสอบให้ดูอีกทีนะครับเสียงเป็นยังไงนี่ผมจะกดคีย์นะครับทดสอบนะนี่กดคีย์นะครับ ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test test ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test test
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test test ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
นี่นะครับนะผมลดลงมาก่อนที่ผมเกือบไป3ขีดนะครับเสียงดังฟังชัดนะครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวก็เท่าฝ่ามือนะครับไม่แต่ตัวเล็กขนาดนี้แต่ความสามารถไม่เล็กเลยนะครับนะเท่าฝ่ามือนะครับมาตัว Elingo B01 นะครับโอเคผมมารีวิวตัว ไมค์บลูทูธให้นะครับของน้องเข้ามานะครับนะนี่เป็นการเชื่อมต่อกับ Gen 2 โทรศัพท์เหมือนกันครับหลักการเดียวกันทำการเชื่อมต่อเหมือนกันนะครับไม่แตกต่างนะครับถึงเวลาท่านต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ก่อนหรือเชื่อมต่อกับตัว PLC เป็นตัว Gen 2 Gen 1 อะไรก็แล้วแต่เชื่อมต่อบลูทูธให้มันเชื่อมต่อให้ได้เสร็จปุ๊บ แล้วท่านไปดูที่ค่าตัวหน้าจอ Zello ถ้าหน้าจอ Zello ท่านยังไม่ถูกตั้งค่าตัวนี้ไม่ถูกตั้งค่าให้เป็นมันเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บถ้ามันยังเป็นรูปไมค์รูปลำโพงอยู่ก็กดคลิกเข้าไปตรงรูปลำโพงให้มันเป็นรูปสัญญาณบลูทูธนะครับแล้วมีโค้งๆแล้วก็ไปตั้งค่าไมค์ตรงนี้นะครับแล้วกดคีย์หนึ่งครั้งตึ้มนะครับมันก็จะเชื่อมต่อในการที่เราจะกดคีย์ได้เวลาท่านพูดท่านกดคีย์ค้างไว้นะครับพูดเสร็จปุ๊บท่านก็ปล่อยนะครับกดคีย์ค้างไว้พูดแล้วก็ปล่อยนะครับไมค์อยู่ตรงนี้นะบางทีจริงๆขนาดไม่จำเป็นจะต้องให้มาตรงไมค์ก็ได้ขนาดผมวางไกลขนาดนี้มันยังได้ยินเสียงเข้าไปข้างในเลยแต่ว่าโอเคนะลำโพงก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใส่ถ่านนะครับนะแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับตัวนี้เป็นปุ่ม PTT อันนี้เป็นปุ่มเร่งเสียงนะครับลดเสียงนะครับตัวนี้เป็นปุ่ม SOS นะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้อะไรตัวนี้เป็นรูหูฟังเสียบ small talk นะครับนี่นะครับแค่นี้ครับสวยงามสวยหรูครับ ไมค์ Elango B01 ถือว่าโอเคนะครับโอเคแล้วก็มีพิเศษอย่างหนึ่งครับจากทางบริษัทนะครับมีตัวนี้ตัวแถมให้นะครับนะจริงๆนะครับแถมให้นี่เป็นตัวสายคล้องท่านจะคล้องแบบนี้ก็ได้นะปลดตรงนี้ออกนะครับเป็นคล้องแบบท่านไปเสียบตรงนี้ครับมันมีที่เสียบของมันอยู่นะครับมีที่เสียบของมันอยู่นะครับเสียบของมันอยู่นะครับนะก็ไปคล้องแต่สั้นๆอย่างนี้ก็ได้หรือจะคล้องแบบนี้ก็ได้นะครับคล้องเป็นห้อยคอนะครับนะสวยงามนะครับสวยงามว่าสายสวยงามนะครับเนี่ยกลับหัวซะแล้วนะครับนะ Zello Walkie Talkie นะครับเป็นสายคล้องสวยงามนะครับแถมมาให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับถ้าดู ติดตามรับชมของช่องเที่ยวก่อนแก่ผมอยู่ที่ทำกล่องลิงก์ทำนี้นะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยผมการันตีได้เลยแนะนำเลยนะแนะนำถือว่าขอแนะนำเลยดีกว่าขอแนะนำไมค์ตัว B01 นะครับ B01 เนี่ย ผมก็ใช้อยู่นะฮะถ้าท่านใดที่เคยไปดูไลฟ์สดของ PFE 74เนี่ยคอนโทรลนะครับห้องกลุ่มเพื่อนกันทุกที่นะครับถ้าท่านได้ดูไลฟ์สดใน Facebook กลุ่มเพื่อนกันทุกที่นะครับถ้าท่านไปดูได้เลยถ้าท่านพี่อ้นไลฟ์สด Facebook กลุ่มเพื่อนกันทุกที่เมื่อไหร่นะครับท่านพี่อ้นจะเอาตัวนี้มาใช้นะครับเห็นไหมครับว่า Neck Control ผมก็ใช้นะครับแล้วก็หลวงพี่ FE 109 ที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรก็ใช้ผมก็ใช้นะครับพี่ FE 100 ก็ใช้นะครับหลายท่านนะที่มาใช้นะครับนะถือว่าไมค์รุ่นนี้ B01 ถือว่าผมประทับใจนะครับผมแนะนำเลยว่าถือว่าโอเคเลยสำหรับตัว ไมค์บลูทูธตัวนี้นะครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าท่านใดสนใจนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้เบอร์ผมเนี่ยเป็นทั้งเบอร์มือถือและเบอร์ไลน์นะครับนะเบอร์นะครับ 0944951606 อ่ะผมทวนอีกทีนะครับ 0944951606 ถ้าใครบอกว่าหาซื้อที่ไหนพี่ของมือหนึ่งผมมีแต่เจอแต่ของมือสองนะครับถ้าใครอยากได้มือหนึ่งติดต่อผมมานะครับทักข้อความมานะครับหรือโทรมาหาผมแล้วก็ add ไลน์ผมแล้วก็ทักไลน์ผมมานะครับเดี๋ยวผมจะมีจำหน่ายให้นะครับอุปกรณ์ครบจูเนียร์ได้ตามนี้เลยนะครับนะอุปกรณ์ก็อยู่ในนี้นะมีหัวชาร์จนะครับเป็นนั่นนะครับแล้วก็มีสายชาร์จมีคลิปหลังนะครับมีแบตเตอรี่พร้อมครับแต่ถ้าท่านบอกว่าผมอยากได้แท่นชาร์จมีไหมมีครับเป็นแท่นชาร์จมีเหมือนกันแท่นชาร์จแต่แท่นชาร์จได้แยกขายต่างหากนะครับทางโรงงานเขาแยกขายต่างหากก็ถ้าท่านบอกว่าไม่เป็นไรผมชาร์จได้อยู่แล้วนะครับไปเสียบชาร์จตรงนี้นะครับแกะตรงนี้ออกมานะผมไปแกะของน้องนะแกะปุ๊บแล้วท่านก็เสียบชาร์จเหมือนเสียบชาร์จโทรศัพท์ปกติแล้วก็รูชาร์จมันก็เป็นเหมือนกับของซัมซุงพวกนี้ครับนี่ หลักใช้ได้เหมือนกันนะครับนะเป็นของอะแดปเตอร์ของซัมซุงของมือถือทั่วไปใช้ได้หมดนะครับนะใช้ได้หมดนะครับถ้าท่านใดสนใจตัว B01 เดี๋ยวผมขยับก่อนน้องจะได้สวยๆนะครับนะก็ได้เท่านี้นะครับได้ไปทั้งชุดไปนะครับแล้วก็ สายคล้องแมสไปแล้วก็ตัวไมค์ไปอันนี้ผมใส่แบตให้น้องเขาแล้วนะครับนะผมมาทดสอบให้น้องจะได้ส่ง YouTube นะวิดีโอของทดสอบให้น้องเขาไปนะครับการเชื่อมต่อง่ายครับไม่มีปัญหาครับทำง่ายมากๆแล้วผมก็ใช้งานมา นานแล้วเป็นปีกว่าแล้วผมก็ไม่เคยเลิกใช้มาเลยนะเพราะ Gen 1ถามว่าทำไมผมใช้ Gen 1พูดได้ไหมดูพูดได้ครับผมก็กดคีย์ข้างตามตั้งค่าที่เราปิดแอป2ไปก็กดคีย์ข้างได้ก็เท่ดีนะแต่ผมมองว่า ผมใช้ไมค์บลูทูธดีกว่าบางทีผมมาเหน็บตรงคอเสื้อนี่ ผมเหน็บตรงคอเสื้อนะครับ ตรงปกเสื้อเหน็บไปเลยเหน็บที่เอวก็ได้นะครับ แล้วก็เหน็บตรงคอเสื้อปุ๊บไปแล้วเหน็บคอเสื้อผมก็กดคีย์นะครับ แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับจะใช้ได้เลยนะครับ ท่านถือแล้วง่ายส่วน Gen 1ผมก็ติดเอวไว้ ตัวไมค์บลูทูธผมก็พกออกมา ไม่ต้องไปยกให้มันเสียให้มันใหญ่มากมายก็ไมค์บลูทูธใช้งานได้ครับ อันเดียวเลยครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ง่าย เชื่อมต่อตัว Gen 1 Gen 2 ตัว PLC ง่าย ถือว่าโอเคเลยนะครับ กับตัวไมค์ B01 ใครสนใจติดต่อมาช่องเที่ยวก่อนแก่หรือโทรมาหาผมที่ผมทิ้งเบอร์ไว้ 0944951606 วันนี้มาแนะนำตัวของการใช้งานแล้วก็ตัวเสียงของมันนะครับ ว่าดังขนาดไหน แล้วก็ไมค์มันดูดดีขนาดไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไมค์บลูทูธอิงลิงโก้ตัวนี้นะครับนะ B01 นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ